สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวกับเจ้าตัว Hilux นะครับ รุ่น Prerunner นะครับ 4 ประตู เป็นเครื่องยนต์ Euro 5 นะฮะ เครื่อง 2.4 นะครับ รุ่น Entry นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นของรุ่น Prerunner เลยนะฮะ ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัตินะครับ คันที่ปักพามาดูคันนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะ ราคาเจ้าตัวนะครับกับสีดำอยู่ที่ 931,000 บาทนะครับ ก็ราคาเบ็ดเสร็จนะฮะถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็จะถูกลงไป 7,000 นะครับผม ถ้าเป็นสีเมทัลลิกอย่างนี้นะครับ ก็ จะราคาที่ 931,000 บาทกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ มาดู detail กันดีกว่านะฮะว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับ ไฟหน้านะฮะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ นี่นะฮะไฟตัดหมอกก็มาแล้วด้วยนะครับนี่ฮะตัวนี้เป็น Daytime Running Light นะครับ ซึ่งไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ bi-beam เลยนะฮะก็คือเป็นทั้งไฟสูงและไฟต่ำในหลอดเดียวกันแล้วนะครับพร้อมไฟเลี้ยวด้วยตรงนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะฮะโคมเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าได้เหมือนกับตัวท็อปรุ่น High แล้วด้วยนะฮะ ไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยนะครับกระจังหน้าเนี่ยจะมีการปรับดีไซน์ตั้งแต่ ตัวก่อน minor change ที่แล้วนะครับ คือแบบ Rocco นะฮะกระจังหน้าของเขานะครับมาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อด้วยนะครับ สวยมากเลยนะฮะ กระจังหน้านะครับตรงนี้ก็เป็น แบบเดียวกับ Rocco นะฮะที่เป็นสีดำด้านนะครับคิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับ แล้วก็โลโก้โตโยต้านะครับโครเมียมนะฮะใหญ่มากๆเลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น ออกเทาดำหน่อยนะครับตรงนี้นะฮะ หล่อเท่มากเลยนะครับกับดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวนี้นะฮะ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Euro 5 แล้วนะครับแน่นอนครับว่าก็จะมีการทำงานของระบบ DPF ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ มาดูห้องเครื่องของเจ้าตัว Hilux Revo นะครับ ตัว Prerunner 2.4 Entry คันนี้หน่อยนะฮะ เครื่องยนต์ก็เป็นขนาด 2,400 cc นะครับ 150 แรงม้านะครับ กับแรงบิดที่ 400 นิวตันเมตรนะครับ ใน 1,600 รอบถึง 2,000 รอบนะครับ แต่คันเร่งเบาๆ รอบเครื่องก็มาแล้วนะฮะ ไม่ต้องกดเยอะนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ คันนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มีระบบเบรก ABS ด้วยนะ อยู่ทางด้านขวานะครับ ปั๊มเบรกนะฮะ ชุดกรองอากาศนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ นี่ power นะครับ แบตเตอรี่นะฮะ เครื่องยนต์นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นหัวฉีด direct injection นะครับผม เครื่อง 2GD นะฮะ และนี่ครับ มาพร้อมกับตัวฉนวนกันความร้อนด้านบนนะครับ ช่วยให้ความร้อนที่ เกิดจากเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ พอระเหยขึ้นไปนะฮะ ความร้อนเนี่ยก็จะไม่ทำให้สีของฝาโปร่งเนี่ยซีดไวนะครับ ตัวฉนวนนี้ก็ช่วยป้องกันให้นะครับ ห้องเครื่องก็ต้องบอกเลยครับว่าออกแบบมาค่อนข้างกว้างนะครับ มีช่องระบายอากาศค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่ครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้ดีมากๆเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยให้เครื่องยนต์โตโยต้าของเราเนี่ยนะครับใช้ได้นานนะครับเป็น 10-10 ปีเลยนะครับผมแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ อย่างเดียวเลยที่ลูกค้าสามารถที่จะเติมได้คือตัวนี้ครับที่ฉีดน้ำฝนนะครับอันเดียวเลยนะฮะนอกนั้นนะครับต้องเข้าสู่บริการให้ศูนย์เช็คให้นะครับ ถ้าใครจะเข้าสู่นอกเนี่ยมันก็แนะนำว่าให้หลังจากที่หมด warranty 5 ปี 150,000 กิโลเมตรไปก่อนนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับการ warranty ของ Toyota นะครับอยู่ที่ 3 ปีแสนกิโลเมตรแต่เราจะขยายการ warranty ให้นะครับเมื่อเรามีการลงทะเบียน TCFR นะฮะในระบบ แอปพลิเคชัน T-Connect นะครับที่อยู่ใน App Store หรือ Google Play นะฮะใน iOS หรือ Android นะครับ search คำว่า T-Connect นะครับสอบถามเซลล์หรือว่าสอบถามปลั๊กก็ได้นะว่าสะกดยังไงนะครับถ้าสะกดไม่ถูกนะฮะพอเราโหลดแอปพลิเคชัน T-Connect มาแล้วนะครับ ให้เราสมัครนะฮะพอสมัครเสร็จเนี่ยให้เราเพิ่ม นะครับ เลขตัวถังของรถเข้าไปนะครับในรถรุ่นใหม่ๆนะของ Toyota นะครับซึ่งข้อดีของแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนะครับหนึ่งก็คือการขยาย warranty และ2ก็คือต่อประกัน PHYD เนี่ยได้ถูกลงนะครับในปีต่อไปเมื่อเราขับถูกกฎจราจรขับดีนะครับ3ก็คือขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้เมื่อรถเกิดอุบัติเหตุหรือรถเสียนะครับ4สามารถตรวจเช็คตำแหน่งของรถที่เราจอดอยู่ได้ด้วยนะฮะอารมณ์เหมือน GPS เลยนะครับ <laughs> นะ เหมือน GPS เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะฮะแต่ก็ปิดไม่ได้นะครับ <laughs> จะตรวจตลอดนะก็ไม่ต้องกลัวรถหายครับอันนี้เป็นข้อดีเลย นะครับโอเคครับแล้วก็พามาดูเครื่องยนต์ของ Toyota แล้วก็การ warranty ของตัวรถนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญนะฮะฟรีค่าแรงเสียระยะ 6 ระยะนะครับ 1,000 ถึง 50,000 กิโลเมตรนะครับ ไปดู เองกันต่อครับ ล้อนะครับของเจ้าตัว Hilux Revo 2.4 Prerunner นะครับตัวเริ่มต้นหรือว่า Entry นี้นะก็เป็นขนาด 17 นิ้วนะครับรมดำนะครับ ซีรีส์ยางนะครับของเขาเนี่ยอยู่ที่ 265 65 R17 นะครับ เดี๋ยวก็เป็นของโยโกฮาม่านะฮะยางรุ่นนี้นะครับ โชว์ด้านในก็ใหญ่เบ้อเริ่มนะฮะพร้อมกับด้วยครับ ที่บังนะครับหินครับผม แล้วก็มีคิ้วด้านข้างด้วยนะฮะที่มีการเพิ่มนะครับ minor แต่รุ่นที่แล้วแล้วนะครับคล้ายๆกับ Rocco เลยนะฮะ กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและเป็นโครเมียมที่จับก็เป็นไฟโครเมียมนะครับโลโก้ Hilux นะฮะพร้อมบันไดด้านข้างนะครับ ตัวที่จับเนี่ยก็เป็นโครเมียมทั้ง4บานเลยนะครับ คันนี้เนี่ยก็มีการติด คิ้วกันสาดมาให้แล้วนะครับ ฟิล์มเนี่ยนะฮะที่ติดคันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 60% นะครับ กำลังดีนะฮะ ฝาน้ำมันนะครับของเจ้าตัว Revo นะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะ แล้วตัวที่เปิดฝาน้ำมันเนี่ยอยู่ทางขวานะครับตรงหัวเข่าขวานะครับเมื่อเรานั่งในตำแหน่งของคนขับนะครับ โดยน้ำมันนะฮะ ที่รองรับต่ำสุดก็คือ B20 หรือ Biodiesel นะครับน้ำมัน เนี่ยนะฮะก็คือใช้ได้เกณฑ์ต่ำสุด B20 เลยแต่ถ้าใครจะเติม B10 นะครับก็ได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โดยถังน้ำมันนะครับจะมีความจุที่ 80 ลิตรนะครับ เยอะมากๆนะฮะวิ่งได้ไกลสุดเลยนะครับโดยอัตราสิ้นเปลืองเขาที่ประมาณสัก14 ถึง 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็วิ่งได้เกือบ 900 กิโลเนาะ ในน้ำมัน 1 ถังนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ Prerunner Superflex Suspension ก็คือช่วงล่างใหม่นะครับที่มีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็เกาะถนนเหมือนเดิมนะฮะ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Light Gliding นะฮะเป็นแบบเลข 3 กลับด้านนะครับพร้อมไฟเบรกนะครับแล้วกันชนโครเมียมนะครับ ที่จับโครเมียมพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับผม ก็มีการติด liner มาเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็น liner แท้ของ Toyota นะครับ สัญลักษณ์ Hilux แล้วก็ Hilux Revo นะฮะเพิ่งบ่งบอกความเป็นรุ่น Revo นะครับผม นะคันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะสีดำนะครับ ดำดุดีมากๆเลยนะฮะนี่ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับ ว่าภายในรถมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูภายในของเจ้าตัว Prerunner 2.4 Entry คันนี้นะครับก็อยากให้ดูกุญแจนิดนึงนะฮะกุญแจของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ jackknife key นะครับ หรือเป็นแบบกดแล้วเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี immobilizer ด้วยนะฮะเวลา สตาร์ทที่คอกุญแจแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าชิปนะฮะ ถ้าชิปไม่ตรงกันก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ด้านในของเจ้าตัว Hilux นะครับ Revo Prerunner Z Edition คันนี้นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าแหม ดำตัดกับเทานะฮะสีภายในนะครับ โทนด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะครับ ออกเทาดำด้วยนะฮะแล้วด้านบนก็จะเป็นเทาอ่อนนะครับ ตัดกัน two-tone แบบนี้นะครับ แล้วเบาะวัสดุก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ คุณภาพสูงนะฮะนั่งแล้วก็สบายนะครับไม่ร้อนนะฮะ ที่พามาดูด้านข้างดีกว่า ที่พักแขนตรงด้านตรงนี้นะครับ ก็เป็นผ้านะครับผมตอนนี้ก็เป็น แบบ hard นะฮะเป็นยูรีเทนนะครับ เดินด้ายสีดำนะครับพร้อมกับแถบสีบรอนซ์นะครับ ที่จับก็เป็นแบบโครเมียม นะครับ สวิตช์นะฮะในส่วนของตัว ปรับกระจกขึ้นลงนะครับ ก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ด้านข้างคนขับก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะฮะกระจกสามารถพับและกางได้นะครับแบบไฟฟ้านะฮะปรับเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับ หมุนแล้วโยกได้เลยนะฮะหมุนแล้วโยก นะครับ ปึ๊บซ้ายขวาแล้วก็โยกได้เลยโยกขึ้นลงได้เลยนะฮะ ถ้าปรับไปตรงกลางนี้ก็คือไม่ได้ใช้นะครับ ล็อกกดล็อกนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ให้กระจกทั้ง 3 บานเนี่ยเอาลงนะครับ เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นที่เอาลงได้นะฮะส่วนนี้ครับสติ๊กเกอร์นะครับ แสดงถึง การใช้งานของระบบ กรองนะครับ DPF นะครับที่จะเป็นปุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับปุ่ม DPF ซึ่งปุ่ม DPF ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับไล่เขม่านั่นเองนะฮะ DPF เนี่ยเล่าให้ฟังว่ามันจะมีทั้งหมด 11 ระดับนะครับ ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นระดับที่1เนาะพอถึงระดับที่4แล้วเนี่ยเมื่อเราขับรถไปเรื่อยนะพอถึงระดับที่4ปุ๊บเนี่ย จะมีไฟสีส้มขึ้นที่หน้าจอ TFT ตัวนี้นะครับซึ่งพอไฟขึ้นปุ๊บนะครับพอไฟขึ้นปุ๊บ นะครับ รถเนี่ยจะทำการไล่เขม่าให้อัตโนมัติหรือเราจะจอดสตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ N นะฮะ กดปุ่มก็ได้เราจะรู้สึกถึงอัตราเร่งเครื่องยนต์ขึ้นมาเบาๆนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมีการเขาเรียกว่าเอาเขม่าไอเสียนะครับที่เก็บไว้เนี่ยดักจับไว้เนี่ย เอามาเผาไหม้นะฮะเพื่อช่วยลดมลภาวะหรือช่วยลดค่า PM 2.5 นะครับดีมากนะครับตัวนี้นะครับ เห็นด้วยนะที่ต้องมีตัวนี้นะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะฮะตัวนี้ก็เป็น ที่เปิดฝาโปร่งหน้า เปิดฝาน้ำมันนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายมือนะครับ เบาะนะครับตัวนี้ก็ปรับขึ้นลงนะครับถ้าโยกขึ้นเบาะก็จะสูงขึ้นนะครับโยกขึ้นแต่ถ้ากดลงเบาะก็จะต่ำลงนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปรับเอน นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction และนี่ครับ กุญแจนะฮะเป็น immobilizer นะครับ ถ้าชิปไม่ตรงกันไขรถไม่ติดนะครับ เดี๋ยวบักจะขออนุญาตไปนั่งด้านในนะครับเพื่อให้ดูใกล้ๆนะครับ บักมานั่งด้านในแล้วนะครับ ก็วัสดุตรงนี้นะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ UD10 นะครับสีเทาดำนะครับพร้อม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็มีเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลงนะครับเปลี่ยนโหมดของวิทยุนะครับ ระบบสั่งการด้วยเสียงแล้วก็ระบบ รับโทรศัพท์ไร้สายนะหรือว่าต่อบลูทูธได้นะครับซึ่งตัวนี้นะฮะเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เราด้วยนะครับจอนะครับ ด้านขวานะครับเป็นตัวคำสั่งนะครับจอ TFT นะฮะหรือจอ MID ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ขึ้นลงนะครับกด Enter นะครับย้อนกลับแล้วก็ ฟังก์ชันลัดนะครับ ซึ่งจอตัวนี้นะครับก็จะมีการระบุถึงระบบ TPF ด้วยนะฮะที่มันจะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับแล้วก็แสดงสถานะการขับขี่ต่างๆของเราได้ด้วยนะฮะพร้อมกับดูอัตราค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ บอร์ดอุณหภูมิ ความร้อนนะครับ ทุกอย่างเลยนะฮะรอบเครื่องกับเกจวัดน้ำมันรอบเครื่องอยู่ด้านซ้าย มาตรวัดนะครับที่เป็นกิโลเมตรต่อลิตร กิโลเมตรนะครับความเร็วนะฮะด้านขวานะครับ อ่ะมาดูด้านไฟหน้ากันหน่อยนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นเราจะได้ไฟหน้าแบบอัตโนมัติแล้วด้วยนะครับนอกจากได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED แล้วเนี่ยยังได้แบบอัตโนมัติแล้วด้วยนะครับพร้อมด้านในครับอันนี้ก็คือไฟตัดหมอกนะครับเปิดปิดได้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่เดิมก็คือด้านขวานะครับ ด้านซ้ายนะฮะกระจกมอง ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบสามารถตั้งหน่วงรั้งได้แล้วด้วยนะสามารถตั้งให้มันปัดเร็วปัดช้าได้ นะครับ นี่ฮะเราย้อนมาดูตรงไฟหน้านิดนึงนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะฮะสังเกตขีดตรงนี้ไหมครับขีดตรงนี้ถ้าเราหมุนไปที่ auto เนี่ยนะครับ ก็คือพอเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับตรวจจับได้ว่ารถของเราเนี่ยอยู่ในที่มืดหรือว่าลงมาที่อุโมงค์แรงต่างตรงนี้นะฮะ ก็จะติดขึ้นมาให้เลยนะครับแต่ถ้าเราหมุนไปที่ตรงนี้นะครับอันนี้คือไฟหรี่ นะครับหมุนทีนึงอันนี้คือไฟหน้านะนี่ไฟหน้าติดขึ้นมาแล้ว นี่ครับ อันนี้นะครับเราก็แนะนำว่าให้ตั้งไว้ที่ auto ไว้นะครับผม คอนโซลนะฮะคอนโซลก็จะเป็น ยูเทเหมือนกันครับมันแบบเป็นแบบ hard นะครับเดี๋ยวได้สีดำพร้อมกับแถบสีบรอนซ์ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับตัวนี้ก็เป็นแบ็คดำเงานะพร้อมบอกสถานะเกี่ยวกับแอร์แบ็กนะครับว่าแอร์แบ็กฝั่ง คนด้านข้างคนขับเนี่ยทำงานอยู่นะครับเปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ พร้อมกับ cool box นะฮะคือจะมีลมแอร์ออกมาจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะครับนี่ก็จะมีสมุดคู่มือการใช้งานรถของเครื่องยนต์ ทั้งตัวรถเลยแล้วก็ตัววิทยุนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นสมุดการรับประกัน warranty นะครับแล้วก็ การทำงานของระบบ Airbag นะครับซึ่งต้องคาดเข็มขัดทุกครั้ง ก่อนขับรถนะครับไม่งั้น Airbag ไม่ระเบิดนะครับ จอเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเราละ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ตัวนี้นะครับปรับ ทิศทางออกของลม ความแรงลมนะครับกลางๆอันนี้ละลายฝ้าหน้าขอโทษครับละลายฝ้าหลังนะครับตัวนี้ความเย็นนะครับปรับความเย็นนะครับตัวนี้ ให้อากาศจากภายนอกเข้ามาหรือไม่นะครับตัวนี้ก็ถ้าไปด้านซ้ายก็คือจะไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามานะครับ จุกนะครับมี2ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้นะฮะโอ้ชาร์จแบตได้หลายเครื่องแล้วนี้เป็น USB นะครับ เสียบสายนะฮะ โอ้ช่องชาร์จแบตเยอะมากนะครับที่วางของนะฮะที่วางแก้วตรงนี้ก็จะเป็น UV10 เป็นแบบ hard เหมือนกันนะครับและตัวนี้มีปุ่มนะครับ Eco Mode Power Mode มาด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับจะช่วยเรื่องของ อัตราเร่งนะครับถ้าเป็น Power Mode อัตราเร่งจะดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็น Eco Mode เนี่ยก็คือจะประหยัดน้ำมันขึ้นแต่รถก็จะอืดขึ้นนะครับเรียกว่าอัตราตอบสนองต่อคันเร่งก็จะช้าลงถ้าเรากด1ครั้งนะครับจะมีสัญลักษณ์ Eco ขึ้นมาที่จอนี้นะครับที่จอ MID นี้นะครับ หรือว่าเป็น Power ก็มีขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับ ที่จอนี้นะครับผมกดซ้ำอีกทีหนึ่งก็จะหายไปนะครับเกียร์นะฮะตัวนี้เป็น UV10 นะตัวนี้เป็นหนังตัวนี้เป็น UV10 นะครับ ซึ่งนะครับตัวเกียร์เนี่ยนะฮะก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับตัวฐานตัวนี้จะเป็น เป็นแม็กดำเงาตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะฮะก็คือสามารถจากที่อยู่เกียร์ D ตัวนี้นะครับก็สามารถจะตกเป็นเกียร์ S นะครับแล้วก็โยกตัวคันเกียร์นะขึ้นลงได้นะครับให้เป็นเกียร์ แบบ manual ได้นะครับ โอเคนะฮะเบรกมือนะครับพร้อมกับนี่ครับ ถุงนะฮะ ถุงหนังนะครับนี่ก็เป็นเบรกมือนะครับที่พักแขนนะฮะนี่เป็นแบบผ้าเหมือนกันมันได้สีเทา นะครับ ภายในก็เก็บของได้กว้างนะครับ โอเคนะครับ ด้านบนตัวนี้นะครับด้านบนนิดหนึ่งนะฮะนี่ก็จะมีกระจกสองหน้าของด้านข้างคนขับนะครับที่เก็บแว่นนะครับไฟส่องสว่าง นะครับ ด้านข้างคนขับก็จะมีที่ส่องกระจกนะครับ กระจกมองหลังนะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับราคา 931,000 บาทนะครับ เดี๋ยวบักจะพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูภายในรถกันนะครับบักก็อยากให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่าตัวล็อกเด็กนะครับที่เป็นรูปคนแล้วก็ลูกศรชี้ลงนี่นะครับ แล้วก็จะมีคันโยกเล็กๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวล็อกเด็กนะฮะซึ่งป้องกันไม่ให้ คนที่อยู่ข้างในนะครับเปิดประตูออกมาได้นะฮะ มันเอาไว้ใช้สำหรับกรณีที่เรามีลูกเล็กนะครับหรือเด็กกำลังซนนะฮะแล้วก็ชอบดึงนั่นดึงนี่เล่นนะครับถ้าเราโยกไอ้คันโยกเล็กๆนี้ลงนะครับ ประตูจะเปิดจากภายในไม่ได้แต่จะเปิดจากภายนอกได้นะครับ นี่ครับนี่ก็ประโยชน์จาก ตัวล็อกเด็กตัวนี้นะครับโอเคนะครับมาดูกลับข้างต่อนะฮะ ด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้นะครับพร้อมกับตัวนี้สวิตช์นะครับขึ้นลงนะฮะ ไฟฟ้านะครับที่จับตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้เป็น hard นะครับแล้วก็ เดินด้ายสีดำนะครับตัวนี้เป็นแถบสีบรอนซ์ นะครับผม แล้วก็มีวิทยุนะฮะนี่ก็เป็น hard เหมือนกันนะครับ ที่จับนะครับตัวนี้ก็มีนะครับให้ โอ้หลายตำแหน่งเลยนะฮะถ้าด้านหลังเนี่ยก็นับได้4ตำแหน่งนะครับขึ้น1 2ด้านบนตัวนี้นะครับ3 4นะครับ4ตำแหน่งแล้วนะฮะซึ่งข้อดีก็คือเวลาก้าวขึ้นลงรถเนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับตัวเบาะตัวนี้นะฮะสามารถที่จะพับแยก 60-40 ได้นะครับ คือตัวนี้เนี่ยใต้เบาะตัวนี้นะครับจะมีเชือกนะครับนี่ตัวนี้ ดึงขึ้นปุ๊บแล้วยกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บของนะครับเอาไว้เก็บแม่แรงกับชุดถอดล้อนะอยู่ใต้นี้นะครับ และเบาะแถว2ตัวนี้ก็จะมีที่พักแขนนะครับนี่ด้วย นะครับนี่นะฮะมีพักแขนด้วย นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวบักจะไปนั่งด้านในกันดูนะครับว่าความกว้างจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็เข้ามานั่งด้านในแล้วนะครับ ด้านในก็ต้องบอกเลยว่าความกว้างเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือเยอะมากจากที่บักนั่งตำแหน่งด้านหน้าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็สูงมา170กว่านะครับพอนั่งแล้วเนี่ย headroom อ่ะด้านบนหัวก็เหลือประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าด้านหน้าเนี่ยก็เหลือเยอะอยู่นะครับใช้ได้เลยนะฮะ แล้วตำแหน่งของเบาะเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าพื้นที่ของเบาะตัวเนี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวนะฮะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครขายาวนะครับนี่ครับช่วงเบาะเนี่ยก็จะรองบริเวณข้อพับเข่าพอดีนะครับเวลานั่งไกลๆนะฮะ ก็จะไม่เมื่อยนะครับแล้วมาพร้อมกับนี่ครับที่ วางกับช่องเก็บของด้านหลังนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ที่เกี่ยวนะครับที่เกี่ยวตรงนี้นะฮะ นี่ครับที่เกี่ยว ให้มาด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างมากนะฮะ เป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ในตัวเริ่มต้นนี้นะครับ กับ Hilux Revo Prerunner 2.4 Entry นะครับ กับเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ ในราคา 931,000 บาทนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Hilux Revo นะครับ 2.4 Prerunner Entry นะฮะรุ่นเริ่มต้นคันนี้นะครับ เป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะฮะในราคา 931,000 บาทนะครับผมออปชั่นเป็นไง ด้านหน้าเนี่ยแทบจะไม่ต่างกับตัวท็อปเลยเห็นไหมครับ สวยมากๆเลยนะฮะสำหรับตัวเริ่มต้นคันนี้นะครับ นอกจากนี้นะฮะความปลอดภัยของเขาเนี่ยนะครับ ปักสรุปให้ฟังกันสั้นเลยนะ มีทั้งระบบ ABS นะครับป้องกันล้อล็อก EBD นะฮะระบบกระจายแรงเบรก BA นะฮะเสริมแรงเบรกนะครับ VSC นะครับควบคุมการทรงตัวและเข้าโค้งนะครับ HAC นะครับป้องกันนะรถไหลเวลาทางลาดชันนะครับ TRC ป้องกันล้อหมุนฟรีด้วยนะครับ Airbag 3 ตำแหน่งนะครับแล้วก็ได้ไป GOA นะฮะ มาครบเลยนะครับผมใครสนใจรุ่นนี้บอกเลยว่าความปลอดภัยก็ครบนะครับ จัดเต็มนะฮะ ไฟหน้าก็สวยนะครับ กลางคืนเนี่ย บอกเลยว่ามองชัดสว่างแต่ไกลเลยนะฮะ สอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะครับ กับเจ้าตัว Hilux Revo นะครับ Prerunner 2.4 Entry คันนี้ได้เลยนะครับ กับเซลล์ปลั๊กนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ สอบถามปลั๊กได้เลยนะฮะ วันนี้ปลั๊กก็ฝากกดไลค์ไปตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ